ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับวันนี้ก็ อยู่กับผมนะครับกับรายการหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนท่านผู้ชมครับเกี่ยวกับวิธีรักษาหมอนรองกระดูกหลังนะครับ ซึ่งจะเป็นท่ายืนนะครับ จริงๆแล้วมีท่านอนทำด้วยนะแต่ท่านผู้ชมต้องเข้าไปดูใน คลิปเก่านะครับซึ่งมันจะมีท่านอนทำอยู่ห้าท่าครับซึ่งท่านอนทำเนี่ยมันจะเหมาะมากสำหรับคนที่ติดเตียงนะครับคนที่ ลุกไม่ได้แล้วนะทำท่านอนทำห้าท่าจะลุกขึ้นมาได้นะครับส่วนท่ายืนทำเนี่ยเป็นท่ารักษา แบบเห็นผลแบบดีมากๆนะถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นท่าที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็มีคนนำไปปฏิบัติแล้วก็ทำเนี่ยเยอะนะครับแล้วก็หายกันเป็นจำนวนมากนะเป็นพันคนเลยนะผมก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับคนที่สามารถทำสำเร็จนะครับฝ่าฟันอุปสรรค ในการทำไปนะครับคำว่าอุปสรรคในการทำก็คือความเจ็บปวดท่านผู้ชมใครที่ทำท่าผมเนี่ย ในหนึ่งเดือนแรกเนี่ยจะพบกับความเจ็บปวดครับที่เพิ่มมากขึ้นนะฮะจากที่เคยปวดอยู่แล้วพอทำท่าผมเข้าไปเนี่ย มันจะปวดมากขึ้นครับ ซึ่งมันก็จะทำให้หลายๆท่านนั้นเนี่ยคิดว่ามาผิดทางครับ ก็เลยหยุดที่จะทำไปนะครับเพราะว่ายิ่งทำยิ่งปวดนะครับแต่จริงๆแล้วครับ ในการทำเนี่ย ถ้าเราสามารถฝ่าฟันความเจ็บปวดไปได้นะครับ อาจจะประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์หรือสี่อาทิตย์ก็ตามนะครับ ถ้าผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนเนี่ยเดือนที่สองที่สามจะเห็นผลครับเราจะเบาปวดเบาชาจะดีขึ้นอย่างมากเลยนะครับเพราะฉะนั้น ต้องเจ็บก่อนนะครับแล้วถึงจะหายนะครับอ่ะคราวนี้มาคุยกันก่อนเลยว่า <coughs> หมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับเวลาเป็นเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมฟังดีๆนะหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับไม่ใช่หมอนไม่ใช่กระดูกทับเส้นนะครับหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับคราวนี้พอเป็นแล้วเนี่ยก็จะมีอาการปวดร้าวครับท่านผู้ชมปวดทรมานปวดร้าวนะครับมีอาการชาที่ฝ่าเท้ามีอาการปวดที่ก้นกกนะครับปวดที่เอว ปวดที่เข้าไปในเบ้าก้นเนี่ยนะครับเอามือกดเบ้าก้นดูนะฮะจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนมีลูกกลมๆอยู่ข้างในเลยนะไอ้กดกดดูเป็นลูกอะไรมันเป็นกล้ามเนื้อท่านผู้ชมมันเป็นกล้ามเนื้อที่มันหดตัวนะครับเพราะมันเจ็บปวดมากนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เนื้อร้ายนะมันคือกล้ามเนื้อที่หดตัวนะครับ คราวนี้พอเป็นมากๆเข้าจะเดินไปไกลไม่ได้ละ เดินไปประมาณ ห้า หก เก้าจะนั่งละเพราะมันปวดครับมันทรมานมากมันปวดก็เลยต้องนั่งนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะมีอาการชามากๆนะชาที่ผมบอกชาจนรู้สึกว่าเท้ามันโตเหลือเกินมันหนักเหลือเกินนะใส่รองเท้าเนี่ยบางทีหลุดไปไม่รู้ตัวเลยนะครับ คราวนี้อาการชากับอาการปวดจะรวมกันครับคราวนี้เป็นหนักมากขึ้นปุ๊บเนี่ยก็จะยืนไม่ได้ครับฟังกันไม่ผิดนะฮะมันจะยืนไม่ได้นะครับพอยืนก็จะปวดครับลงตรงไปนั่งครับพอนั่งเสร็จก็ไม่ไหวต้องนอนครับคราวนี้แหละครับนั่งก็เอาไม่อยู่แล้วครับ ก็เลยต้องนอนกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงซึ่งผมนี่แหละครับเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับผมป่วยติดเตียงอยู่ประมาณสามเดือนกว่าได้นะครับ แล้วก็ทำท่านี้แหละครับแล้วก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็จะต้องทำได้เหมือนผมอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าไอ้การเป็นหมอนรองกระดูกหลังเส้นมันมีหลายมันจะมีหลายระดับนะท่านผู้ชมนะเป็นมากเป็นน้อยเป็นแบบทนไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้น ต้องดูนะว่าเราเป็นระดับไหน สุดท้ายเลยเนี่ยให้ไปหาหมอนะครับให้ไปหาหมอให้ไปทำการเอ็กซเรย์ให้ชัวร์นะครับว่าเรานั้นเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับพอเรารู้ว่าเราเป็นแล้วเนี่ยเราก็มาทำท่าที่ผมสอนนะครับรับรองว่าอาการก็จะดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับแล้วก็หายนะครับคราวนี้ท่านผู้ชมเข้าใจแล้วความเจ็บปวดอาการมันจะเป็นประมาณนี้นะครับจะเดินตัวเอียงตัวคดเลยนะบางคนก็เดินหลังค่อมเลยนะเพราะว่าปวดจัดนะครับ คราวนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเกิดขึ้นได้เพราะหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นประสาทนะครับแล้วก็ทับเส้นเลือดนะครับหลายท่านไม่เข้าใจนะคิดว่าปวดขาปวดเอวก็ไปนวดขานวดเอวไม่หายนะครับได้แค่บรรเทานะครับ แท้ที่จริงแล้วมันเกิดจากหมอนรองกระดูกที่อยู่ตรงกลางหลังของเรานะครับคือกระดูกคนเรามีหลายสิบข้อ แต่ละข้อจะมีหมอนรองกระดูกรองไว้ซึ่งลักษณะของหมอนเป็นวุ้นนะครับมันก็จะทำให้กระดูกไม่ชนกันนะครับทำให้กระดูกของเรานั้น เคลื่อนตัวได้นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งจำเป็นห้ามเอามันออกไปเด็ดขาดเพราะมันสร้างขึ้นมาใหม่ไม่ได้นะครับไอหมอนรองกระดูกตัวนี้นะครับแต่ถ้าว่าวันดีคืนดีครับหมอนรองกระดูกตัวนี้ครับมันไหลออกไปครับไปทับเส้นเลือดเส้นประสาททับเส้นเลือดเลือดไม่ไปเลี้ยงขานะครับก็ทำให้ขาชานะครับเหมือนกับเราเอามีเอามือเนี่ยกำแขนตัวเองแน่นๆนะ จะชามือก็เลือดมันไม่ไปเลี้ยงก็คืออาการเดียวกันคือมันทับเส้นเลือดเลือดไม่ไปเลี้ยงขาขาก็ชาครับถ้าปล่อยไว้นานๆเข้าขาจะลีบลงไปข้างหนึ่งเพราะเลือดไปเลี้ยงน้อยจะทำให้มีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงขึ้นมานะเพราะฉะนั้นต้องรีบรักษานะครับ แล้วในขณะเดียวกันนะครับที่เส้นเลือดเนี่ยมันจะมีเส้นประสาทคู่กันอยู่นะครับมันก็มักจะทับสองเส้นถ้าทับเส้นประสาทด้วยเนี่ยมันก็จะมีอาการปวดร้าวทรมานนะยิ่งทับมากก็ยิ่งปวดแบบแสนสาหัสนะครับ ปวดจนน้ำตาไหลปวดจนบอกใครไม่ได้บางคนเนี่ยปวดทุกลมหายใจนะครับหายใจเข้าปวดหายใจออกปวด ตอนที่ไม่ปวดคือตอนไหนตอนนอนหลับครับ บางคนหลับแล้วยังสะดุ้งขึ้นมาเลยเพราะว่าปวดจนตื่นนะครับอ่ะคราวนี้เข้าใจละหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทมันจึงเป็นนะครับ วิธีรักษาก็คือเอาหมอนรองกระดูกตัวนี้กลับมาไว้ที่เดิมให้ได้นะครับตอนนี้กลับไม่ได้นะหมอนรองกระดูกเวลาเราไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ ทำเอ็กซเรย์เนี่ยเราจะเห็นเลยว่ากระดูกนั้นได้ชิดติดกันแล้วนะครับและไม่เห็นหมอนรองกระดูกในส่วนนั้นๆนะครับส่วนมากก็จะเป็น แอล สี่ แอล ห้า แอล หก กันประมาณนี้นะครับบริเวณเอว พอเราเห็นฟิล์มเสร็จปุ๊บเราจะรู้เลยว่าไม่มีหมอนแต่หมอนไม่ได้ไปไหนหมอนไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับวิธีรักษาคือเอามันกลับมาให้ได้วิธีการเอากลับมาให้ได้ก็คือการง้างกระดูกออกครับกรึบ มันก็จะกลับมาเพราะมันเป็นวุ้นมันมีรากใยติดอยู่มันกลับมาได้ตอนนี้มันกลับไม่ได้นะครับ เข้าใจเนาะเข้าใจตรงกันนะเอาละครับคราวนี้ท่านผู้ชมก็เข้าใจแล้วนะครับหมอนรองกระดูกคือตัวปัญหาทำให้เกิดอาการเช่นนี้นะครับต่อไปก็คือมันไหลออกไปได้ยังไงนะครับมันไหลออกไปได้ก็เพราะว่าเราเป็นคนทำให้มันไหลออกไปครับ เรานี่แหละ เรามักจะยืนนานเกินนั่งนานเกินนะครับนั่งหลังค่อมนานเกินไปและรวมไปถึงเราชอบยกของบ่อยๆเกินไปยกของหนักหนักแค่ไหนครึ่งกิโลนี่ก็มีปัญหาแล้วนะครับ ยืนนานและนั่งนานแค่ไหนถึงเป็นได้นะครับก็วันหนึ่งประมาณสักสามชั่วโมงขึ้นไปแล้วติดต่อเป็นระยะเวลาสักห้าปีหกปีเจ็ดปีถ้าเป็นสิบปียิ่งเป็นง่ายเลยมันจะสะสมนะครับเพราะเรานั่งหลังค่อมหรือยืนนานเกินไปนะครับอาชีพอะไรได้บ้างล่ะที่มันทำให้เราเป็นที่เราทำกันทุกวันนะฮะมันก็มีหลายอาชีพนะท่านผู้ชมไปนึกดูนะอาชีพอะไรที่ยืนนาน นั่งนานยกของหนักบ่อยนะครับอ่า ชาวสวนยางอ่ะนะ ชาวสวนยางเนี่ยก้มบ่อยก้มไปกรีดยางแล้วก็ยกนะอันนี้ก็เป็นง่ายนะครับ โชเฟอร์นะรถแท็กซี่เนี่ยเป็นกันเยอะเลยนะคนขับรถแท็กซี่เพราะว่านั่งทั้งวันนะครับนั่งทั้งวันแล้วก็ขับรถเป็นอยู่บนรถมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับมอเตอร์ไซค์รับจ้างนี่ก็เป็นเยอะนะครับรวมไปถึงรปภนะครับหลายๆท่านที่ต้องยืนนานนั่งนานนะอันนี้เป็นกันเยอะนะรปภอ่ะแล้วก็มีอีกหลายหลายอาชีพเนาะที่ต้องนั่งทำคอมพิวเตอร์นั่งเย็บผ้านั่งอะไรเงี้ยเป็นเยอะนะก็ไปลองดูนะว่าเรานั่งนานยืนนานเกินไปหรือเปล่านะครับคราวนี้เราเข้าใจหมดแล้วเนาะว่าทุกมันจะมีสามกระบวนการเท่านั้นเองที่ทำให้เป็นนะครับนั่งนานยืนนานใช่ไหมแล้วก็หมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดประสาทจึงมีอาการปวดขึ้นมาใช่ไหมก็เป็นสามระดับอันนี้นะครับคราวนี้แหละครับท่านผู้ชมวิธีรักษาครับ เราจะง้างกระดูกออกอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับว่าการง้างกระดูกออกนั้นทำอย่างไรนะฮะมาดูกันนะครับนี่คือท่ายืนนะถ้าใครทำสำเร็จได้นะครับหายแน่นอนนะครับแต่ในช่วงหนึ่งเดือนแรกที่ผมบอกก่อนนะมันจะเจ็บมันจะปวดมากให้อดทนแล้วก็ทำไปเรื่อยนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับอ้าวดูนะครับเราจะใช้นิ้วมือครับ ชิดติดกันแบบนี้หันเข้าหาตัวเองอย่างนี้นะฮะปลายหันเข้าไม่ใช่หันออกหันเข้าเห็นไหมครับจากนั้นเอาสันในมือเนี่ยไว้ที่ขอบกางเกงในหรือง่ามขานะครับนะฮะจากนั้นก็ เอาอุ้งมือดันหน้าขาไว้ด้วยการย่อเข่าก่อนแล้วก็ดันค้างขึ้นแขนสองข้างจะตรงแบบผมเห็นไหมแล้วก็ย่อเข่ามันจะดันจังหวะนี้จะเริ่มมีอาการปวดละปวดชาปวดร้อนเผานะครับเส้นจะเริ่มตึงที่หลังที่แขนจะเจ็บเอวจะเจ็บทุกส่วนเลยนะเพราะเราไม่เคยทำมาก่อนนะครับ พอเราย่อเข่าเสร็จปุ๊บให้เราทำเข่าตึงและก้มตัวลงครับหนึ่ง สอง สามเข่าตึงก้มไปอย่างนี้ฮะ มันจะดันกระดูกออกเห็นไหมมันจะเริ่มมีอาการปวดขึ้นมาละอาการตึงอาการร้อนเผานะครับจากนั้นโยกครับโยกให้ได้สามสิบครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแบบนี้ครับให้ได้สามสิบครั้งแล้วก็ย่อเข่ากลับเพื่อจะดึงตัวเองขึ้นถ้าครบสามสิบครั้งแล้วนะครับอ่าแล้วก็ย้อนกลับแบบนี้นะฮะถ้าใครสามารถทำแขนตรงได้เนี่ย มันจะเห็นผลไวมากนะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ในการทำท่าผมเนี่ยนะ ช่วงแรกๆแขนจะไม่ตรงแขนจะงอกันหมดครับนั่นไม่ต้องไปสนใจนะฮะไม่ต้องสนใจมันงอทุกคนมันยังไม่ตรงแต่ถ้าท่านผู้ชมฝึก เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนสี่เวลาเลยนะรอบละสามสิบครั้งภายในหนึ่งเดือนครับแขนจะตรงแน่นอนนะครับแขนตรงแน่นอนนะฮะ หลักการทั้งหมดเนี่ย มีสามข้อถ้าผู้ชมทำตามสามข้อได้หายแน่ข้อที่หนึ่งแขนต้องตรงนะฮะ ย่อเข่าแขนตรงสองข้างเข่าตึงและก้มจากนั้นโยกไปแขนจะตรงสองข้างนี่คือข้อหนึ่งครับแขนต้องตรงนะครับข้อที่สองเวลาทำอย่ากั้นลมหายใจหรืออย่าเกร็งตัวนั่นเองนะครับเพราะถ้าเกิดท่านผู้ชมเกร็งตัวหรือกั้นลมหายใจจะหน้ามืดนะจะเป็นไข้ด้วยและการเกร็งตัวมันจะทำให้กระดูกไม่ดัง เพราะว่าการที่จะให้ทำท่านี้เนี่ยเป้าหมายคือให้กระดูกสันหลังเคลื่อนตัวและมีเสียงดังครับมันจะดังกรึบกระดูกจะง้างออกหมอนรองกระดูกจะกลับแต่ถ้าเกิดเราเกร็งตัวไว้มันจะไม่ออกครับเพราะมันเกร็งฮะเหมือนนิ้วเราจะดึงนิ้วให้ดังเราเกร็งไว้มันไม่ดังนะแต่ถ้าเราไม่เกร็งนะเราไม่เกร็ง ดังหมดทุกข้อก็คือหลักการเดียวกันเพราะฉะนั้นข้อที่สองคืออย่าเกร็งอย่ากั้นนะครับ ข้อที่สามครับทำแรงๆทำแรงๆแต่มีข้อแม้ว่าท่านผู้ชมต้องมั่นใจแล้วว่าท่านผู้ชมผ่านข้อหนึ่งข้อสองแล้วก็คือแขนตรงแล้วไม่กั้นลมหายใจแล้วข้อที่สามครับทำแรงๆทำในเดือนที่สองอ่ะมั่นใจแล้วค่อยทำเพิ่มน้ำหนักก็คือแขนตรง เห็นไหมไม่กั้นลมทำแรงๆครับคราวนี้โยกให้สุดแรงเกิดไปเลยฮะ โอกาสหายมันสูงนะครับเอาละสามข้อนะเราไปดูนะหนึ่งแขนตรงสองอย่ากั้นลมสามทำแรงๆนะครับ มาเทคนิคครับพิเศษเลยนะฮะอันนี้สำหรับคนที่ยืนทำแล้วก็แขนไม่ตรงสักทีนะผมมีเทคนิคให้นะครับ ผ้าขาวม้าครับท่านผู้ชมนี่ฮะผ้าขาวม้าหนึ่งผืนนะครับเอาผ้าขาวม้านะครับพาดไปที่ก้นนี้นะฮะก้นนะครับจากนั้นก็มัดไว้ที่หน้าครับ อย่างนี้ครับ มัดไว้แน่น ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอามือเนี่ยนะครับจับผ้าขาวม้าไว้แน่นๆอ่าแล้วใช้อุ้งมือดันเหมือนเดิมครับคราวนี้แหละมันจะมั่นคงมากขึ้นเห็นไหมครับมันง่ายขึ้นไหม แล้วก็ดันไปครับ เราก็ดันไปครับ แต่การใช้ผ้าขาวม้าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สู้ใช้มือเปล่าๆไม่ได้แต่ว่า เราอยากแขนตรงไวๆเราก็ใช้ผ้าขาวม้าช่วยนะครับพอเราเก่งเราก็เอาผ้าขาวม้าออกไปนะครับอ่า นี่คือเทคนิคนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะที่ทำท่าผมอยู่ ผมรู้ว่าท่านผู้ชมอ่ะทรมานแล้วก็ปวดมากแต่ท่านผู้ชมก็อยากจะหายใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันต้องสู้ครับมันต้องแลกกัน ถ้าท่านผู้ชมไม่มีกำลังใจในการทำนะครับ อ่านคอมเมนต์นะฮะท่านผู้ชมอ่านคอมเมนต์เลยนะครับจะมีคอมเมนต์ ท่านผู้ชมหลายท่านนะที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายเนี่ยมาลงคอมเมนต์กันเยอะมากนะครับทำให้ท่านทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยมีกำลังใจเวลาอ่านคอมเมนต์นะมันจะแบบว่า มันมีพลังอ่ะเวลาเราอ่านคอมเมนต์ดีๆนะมันจะมีคนมาคอมเมนต์ว่าผมทำแล้วหายจริงๆครับผมเป็นมาสิบกว่าปีแล้วผมทำตามจ่ามาประมาณ เจ็ดแปด เดือนผมหายเลยครับอย่างเงี้ยพออ่านปุ๊บเราก็อยากจะหายเหมือนเพื่อนๆละใช่ไหมเพราะฉะนั้นการอ่านคอมเมนต์เยอะๆมันสร้างกำลังใจให้กับท่านผู้ชมได้อย่างดีเยี่ยมสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่อะนะแล้วทำแล้วเจ็บเนี่ยอย่าเพิ่งถอดใจอ่านคอมเมนต์เยอะๆครับแล้วท่านผู้ชมจะมีกำลังใจนะครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณนะท่านผู้ชมที่มาลงคอมเมนต์ให้นะสุดยอดจริงๆนะเพราะว่าเป็นเชื่อไหม คอมเมนต์ของท่านผู้ชมบางบางทีบรรทัดเดียวอะนะเขียนมาสั้นๆเลย ผมหายแล้วครับทำท่าที่จ่าบอกแค่นี้เองครับสั้นๆเลยนะ โอ้โหมันเป็นพลังใจยิ่งใหญ่สำหรับคนที่อ่านนะครับแต่บางคนก็เขียนเป็น story ยาวเลยนะอันนี้ก็ดีครับเขาอ่านมาเขาจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาแล้วเขาหายเพราะอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ดีมากนะครับ ก็รายการผมอะมันก็เป็นรายการบ้านๆแบบนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมชอบรายการผมนะครับอยากจะสนับสนุนรายการผมก็ตามหมายเลขที่บัญชีนี้เลยครับวิโรจน์แซ่ลิ้มนะครับผมก็นำรายได้ตรงนี้มาพัฒนาช่องนะครับให้มันดีขึ้นนะครับอุปกรณ์อะไรทั้งอย่างแล้วก็ ผมก็จะนำไปทำประโยชน์ ต่อสังคมได้อีกเยอะด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่โดเนทมาเป็นกำลังใจให้กันเนาะขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับเอาละมาถึงตรงนี้นะฮะก็กำลังใจหาได้จากที่ผมนี่แหละนะฮะ ถ้าท่านผู้ชมฟังคลิปแล้วท่านไม่ทำมันไม่มีประโยชน์นะครับท่านผู้ชมฟังคลิปเสร็จแล้วดูเสร็จแล้วต้องลงมือปฏิบัติด้วยนะครับอย่าขี้เกียจทำสำคัญมาก นะครับถ้าท่านผู้ชมขี้เกียจทำมันก็หายช้าครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมห้ามขี้เกียจทำนะครับก็ทำไปเรื่อยๆรับรองว่าหายนะครับหลายท่านเนี่ย ทำงานด้วยแล้วก็ทำไปด้วยนะครับมันก็หายช้าหน่อยแต่มันหายแน่ครับเพราะว่าเราก็หลบเลี่ยงไม่ได้เนาะงานที่เราต้องทำอ่ะเราต้องเลี้ยง เลี้ยงตัวเองใช่ไหมเราเป็น หัวหน้าครอบครัวเราเป็นเสาหลักครอบครัวสัมมาอาชีพเราต้องทำใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ทำไปด้วยแล้วก็รักษาไปด้วยมันก็ได้ครับหลายคนถามว่ากินยาไปด้วยรักษาด้วยได้ไหมได้ครับก็ได้แล้วแต่ท่านเนาะแต่ผมเนี่ยพยายามไม่อยากให้ท่านผู้ชมนั้นกินยาเข้าไปนะครับเพราะว่าการกินยามากๆเนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพเนาะมันจะทำให้ท่านผู้ชมปวดท้องแล้วก็อาจจะเป็นโรคอื่นขึ้นมาได้นะครับ แต่ใครก็ตามที่ทำท่าผมไปแล้วเนี่ยส่วนมากก็จะไม่กินยาแล้วนะครับพอทำปุ๊บมันก็จะมีอาการเบาปวดนอนหลับสบายตัวนะครับก็เลยไม่ทานยาก็ดีมากๆนะครับสำหรับท่านอนทำห้าท่าท่านผู้ชมนะใครสนใจก็ขับไปดูในคลิปกดติดตามก่อนนะมันถึงจะเห็นนะครับกดติดตามเสร็จก็กลับไปดูคลิปเก่าก็จะเจอกับท่านอนทำห้าท่าไอ้ท่านอนทำห้าท่านี่แหละเวลาท่านผู้ชมทำเสร็จแล้วเนี่ยก่อนนอนนะตื่นขึ้นมาโคตรสบายเลยนะแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็ทำอีกสักหน่อยนะครับก็จะใช้ชีวิตได้เป็นปกติ ดีขึ้นนะสมมติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณก็ดีขึ้นมาแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลองทำดูนะลองทำดูนะครับ สุดท้ายนี้นะครับท่านผู้ชมนะ อย่าถอดใจนะครับสู้กับมันนะมันมันหายช้ามันใช้ระยะเวลาในการรักษานะครับอย่างน้อยก็สามเดือนนะครับอย่างน้อยนะสามเดือนอย่างมากก็อาจจะเป็นปีแต่ยังไงก็หายท่านผู้ชมที่ทำท่าผมไปแล้วมันดีขึ้นแน่นอนนะครับอาจจะยังไม่หายชาแต่มันก็ดีขึ้นอาจารย์เจ็บปวดอะไรมันก็เบาลงใช่ไหมแต่อาการชาเป็นอาการสุดท้ายจริงๆนะก็สู้ๆนะผมคิดว่าท่านผู้ชมต้องทำสำเร็จแน่นอนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพราะว่าการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยมันก็จะทำให้คลิปวิดีโอของเรานั้นเนี่ย เป็นอันดับต้นๆในการค้นหาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคนที่ค้นหาวิธีรักษาเนี่ยเขาก็จะค้นหาเจอได้ง่ายครับแล้วเขาก็จะโชคดีเหมือนท่านผู้ชมนี่แหละว่าเจอคลิป ในการรักษาแล้วต่อไปก็เป็นการปฏิบัติตามแล้วก็ สร้างกำลังใจให้กับตัวเองเพื่อจะรักษาให้หายไวนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ ที่นี่วัดธรรมาธิปไตยครับจังหวัดอุตรดิตถ์ครับสวยมากวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม